ทัศนะบอลวันนี้มองเห็นจุดบอดวงในลูกหนัง ขอเจาะลึกสิ่งที่อยากบอกหลังลิเวอร์พูลมีพรีซีซั่นที่ไฉไลสวัสดีครับแฟนหงแดงและขอบบอลทุกท่าน ผมวงในลูกหนัง ขอมาสรุปฟอร์มการอุ่นเครื่องนัดสุดท้ายของลิเวอร์พูลในช่วงพรีซีซั่นที่ลงเตะกับแอตเลติกบิลเบาที่แอนฟิลด์หน่อยครับ ซึ่งแบ่งเป็น 2 เกม 2 ชุด แล้วก็เอาชนะไปได้อย่างดุเดือดด้วยสกอร์ 4-1 และ 3-2 ประตูรวม 7-3 ถือว่าไฉไลใช่ย่อยเลยนะครับ แต่ผมในฐานะคนดูหน้าจอทางบ้านก็มีบางอย่างอยากจะบอกเหมือนกัน 1. ใครคือทีมชุดใหญ่ ตอนแรกผมก็เข้าใจเหมือนหลายๆคนครับ ว่าเกมแรกที่เตะกันตอน 5 ทุ่มตามเวลาบ้านเรา คือทีมชุดใหญ่ แต่ที่ไหนได้ กลายเป็นว่าเกมที่แข่งก่อน คือทีมสำรองทั้งสองฝ่ายครับ ทีมชุดแรกที่ลงสนามมีทั้งอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ แอนดรูว์ โรเบิร์ตสัน คอสตาซิมิกาส เคอร์ติส โจนส์ ฮาวิเอเลียต และดาวิน นูนเยส โดยเกมนี้จบลงด้วยชัยชนะของเจ้าบ้าน 4-1 ที่น่าประทับใจสุดๆ คือเจ้าหนูวัย 16 ปี อย่างริโอ เอ็นกูโมอา ที่ยิง 1 จ่าย 1 ส่วนพี่วิน หรือนูนเยสก็ไม่ยอมน้อยหน้า จัดไปทั้งยิงทั้งจ่ายเช่นกัน แสดงให้เห็นว่าแม้แต่ตัวสำรองก็มีของกันทุกคนครับ 2. ชุดใหญ่ที่น่าผิดหวัง เกมต่อมาถึงจะเป็นคู่เอกที่บรรดาผู้เล่นใหม่ อย่างจอร์จี้ มามาดาชวิลลี่ เจเรมี่ ฟริมปอง มิลอส เคอร์เคส ฟลอเรียน เวียตส์ และอูโก เอกิติเก้ ได้ลงตัวจริงพร้อมกันถึง 5 คน ส่วนโมซาลาห์ก็สวมปลอกแขนกัปตันทีม นำทัพแทนเฟอร์จิล ฟานไดค์ที่ป่วยพอดี ที่น่าแปลกคือทีมชุดใหญ่กลับเอาชนะคู่แข่งไปแบบหวุดหวิด 3-2 ซึ่งต่างจากทีมสำรองที่ถล่มคู่แข่งแบบขาดลอย ส่วนหนึ่งต้องยอมรับว่าทีมดังจากแคว้นบาสเขาก็เก็บตัวหลักไว้ดวลกับทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลโดยเฉพาะ แต่ถึงอย่างนั้นลิเวอร์พูลก็ยังเหนือกว่าตามเชิง เพียงแต่ใช้โอกาสค่อนข้างฟุ่มเฟือยไปหน่อย ขนาดบังโมที่สังหารจุดโทษแบบปาทังก้ายังยิงข้ามคานไปดื้อๆเลยครับ 3. เกมรุกจัดจ้าน แต่เกมรับยังมีจุดบอด เกมรุกของหงแดงในชุดใหญ่นี่ต้องบอกเลยว่าดุดันและจัดจ้านดีนักแล นักเตะทุกคนมีความสามารถเฉพาะตัวสูงและคล่องแคล่ว โจมตีเร็วด้วยบอลไม่กี่จังหวะ คุกคามคู่แข่งได้เป็นระยะระยะ กองหน้าคนใหม่อย่างอูโก อิกิติเก้ก็เล่นได้ไม่เลวเลยครับ ประตูนำ 1-0 ที่เขาใช้ความสามารถเฉพาะตัวกระชากหนีคู่แข่ง และปาดย้อนหลังให้โมซาลาห์ยิงเข้าประตูไป แสดงให้เห็นชัดเจนว่ามีของแน่นอน แต่สิ่งที่ทำให้ผมต้องขอใช้คำว่าจุดบอด ก็คือเกมรับครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่ออาร์เนอร์ สล็อตให้ลูกทีมดันไลน์กองหลังสูงขึ้นกว่าเดิม เพื่อบุกแบบเต็มพิกัด การขาดเฟอร์จิล ฟานไดค์ทำให้ประสิทธิภาพการป้องกันลูกกลางอากาศหดหายไปอย่างชัดเจน โดย 2 ประตูที่เสียในเกมนี้ก็มาจากลูกตั้งแต่ทั้งคู่เลยครับ ทัศนะบอลตอนนี้มองว่าบางทีการซื้อเซนเตอร์แบ็กตัวใหม่อาจจะมีความจำเป็นมากกว่าการไปทุ่มเงินล่าตัวอเล็กซานเดอร์ อิซักเสียอีกนะครับ 4 บทสรุปพรีซีซั่นที่น่าจับตา ผลงานในช่วงพรีซีซั่นของลิเวอร์พูลโดยรวมถือว่าไฉไลไม่ใช่น้อยครับ ลงเล่น 6 นัด ชนะ 5 นัด และหลุดแพ้เอซีมิลานแค่เกมเดียว แม้เกมรับจะดูไม่แข็งแกร่งเท่าที่ควร แต่เกมรุกที่เปี่ยมด้วยประสิทธิภาพ ก็พร้อมที่จะถล่มตะข่ายคู่แข่งแบบสิ้นซากได้ทุกเมื่อ งานนี้ก็ต้องมาดูกันต่อครับว่า ในเกมจริงอาร์เนอร์สล็อตจะแก้ปัญหาในแนวรับอย่างไร และจะผสมประสานผู้เล่นชุดใหญ่กับดาวรุ่งที่โชว์ฟอร์มได้ดีได้อย่างลงตัวหรือไม่ ผมในฐานะวงในลูกหนังก็ขอแสดงทัศนะบอลปิดท้ายด้วยคำคมที่ว่าเกมรุกชนะใจ แต่เกมรับชนะแชมป์นะครับ และสำหรับใครที่อยากติดตามข่าวสารวงการฟุตบอลแบบเจาะลึก หรืออยากผ่อนคลายด้วยเกมมันๆ ก็อย่าลืมแวะไปที่ Sexy PGTH นะครับ มีอะไรให้เลือกเพียบเลย รับรองว่าถูกใจคอบอลอย่างพวกเราแน่นอน